คุณผู้ชมครับจากรายงานพิเศษชุดปอบคำครหาที่ไร้มนุษยธรรมนะครับเราเห็นตัวอย่างของคนที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นปอบเนี่ยถูกทำร้ายบางขั้นเนี่ยบางท่านนะครับก็ถูกทำลายชีวิตด้วยโดยการขับไล่ออกจากชุมชนในวันนี้ครับเราจะไปดูกันนะครับว่ากลุ่มคนที่ถูกกล่าวหาและถูกความเชื่อทำร้ายทำลายชีวิตนั้นจะมีหน่วยงานไหนช่วยเขาได้บ้างและทางออกเรื่องนี้จะแก้ไขได้อย่างไรติดตามจากรายงานครับ
ค่ะ
ความเชื่อเรื่องผีปอบหลายคนอาจมองถึงความน่ากลัวด้านผีสางที่จะหลอกหลอนทำร้ายผู้คน แต่รู้หรือไม่สิ่งที่น่ากลัวกว่าผีสางทั้งหลายก็คือการนำคำว่าผีปอบมาทำร้ายเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเอง ดังเช่นครอบครัวน้องเขียวในจังหวัดอุบลราชธานีที่พ่อถูกคนในชุมชนกล่าวหาว่าเป็นปอบถูกชาวบ้านขับไล่จนไม่สามารถอาศัยอยู่ในหมู่บ้านได้ต้องระหกระเหินย้ายไปทำงานต่างถิ่นต้องทิ้งลูกสาวให้อาศัยอยู่ตามลำพังครอบครัวที่อบอุ่นต้องพลัดพรากจากกัน หรือจะเป็นหมู่บ้านสวนกล้วยในจังหวัดศรีสะเกษที่รวมผู้คนที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นปอบเอาไว้มากที่สุดจนถูกขนานนามว่าเป็นหมู่บ้านผีปอบที่ไม่มีคนภายนอกกล้าย่างกายเข้าไปแต่เมื่อเวลาผ่านไปสิ่งที่ผู้คนเคยกลัวก็ค่อยๆจางหายเพราะคนในหมู่บ้านแห่งนี้ไม่เคยที่จะไปทำร้ายใครและสามารถขจัดความเชื่อที่ทำร้ายผู้คนได้โดยมีหลักธรรมเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ ในจังหวัดเลยยังเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ซึ่งมีความเชื่อเรื่องผีปอบ ป้าบัวขันและลูกชายเป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่ผจญกับทุกภัยเพราะคำครหาว่าเป็นปอบรุนแรงถึงขั้นโดนจุดไฟเผาบ้านจนวอดไปทั้งหลัง สองแม่ลูกต้องหอบร่างกายและจิตใจที่บอบช้ำมาหลบใต้เมรุเผาศพ ด้านพันตำรวจเอกดรณรัตน์ เศวตนันท์อธิบดีกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพบอกว่าการกระทำที่ใส่ร้ายและขับไล่บุคคลที่ไม่ได้กระทำผิดออกจากชุมชนเป็นการละเมิดสิทธิมนุษย์ซึ่งทางหน่วยงานไม่เห็นด้วยกับการกระทำดังกล่าวเนื่องจากผิดกฎหมายด้านอาญาและกฎหมายแพ่งในเชิงละเมิดสิทธิ
ก็ต้องขอเรียนว่าเราไม่เห็นด้วย แล้วก็อยากจะขอเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ว่าให้งดเว้นการกระทำดังกล่าวนะครับ เพราะว่าอาจจะมีความผิดทั้งทางกฎหมายอาญากรณีที่ท่านไปทำร้ายไปทุบตีรังแกรังคัดเขานะครับ อาจจะมีปัญหาในเรื่องของเอ่อกฎหมายแพ่งในเชิงละเมิดนะครับ ไปขับไล่สายส่งเขาออกจากพื้นที่อะไรต่างๆเนี่ย
ถ้าหากผู้ที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นปอบมองไม่เห็นหนทางในการแก้ไขปัญหา กรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพพร้อมที่จะยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือตลอดเวลา
ก็กรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพก็สามารถที่จะให้ความช่วยเหลือได้นะครับ อย่างเช่น อาจจะมาร้องเรียนที่เรานะครับ ถ้าข้อเท็จจริงฟังได้เชื่อได้ว่ามีการละเมิดกฎหมายละเมิดสิทธิของเขาผู้นั้นเกิดขึ้นเนี่ย เราก็พร้อมที่จะจัดทนายให้นะครับ โดยใช้เงินจากกองทุนยุติธรรม
พระพยอมกัลยาโนเจ้าอาวาสวัดสวนแก้วบอกว่าความเชื่อต่างๆที่มักจะทำร้ายผู้คนนั้นเป็นสิ่งที่ผิดหลักมนุษยธรรม เหยื่อที่ถูกกล่าวหาไม่ควรจะถูกทำร้ายด้วยสาเหตุที่ยังไม่สามารถหาข้อสรุปได้
เพราะฉะนั้นต้องยอมเรียกว่าเห็นใจ คนที่โดนกระทำและคนที่ไปกระทำ ก็ขอฝึกความเห็นใจ ให้ดูที่อื่นเขาไม่ทำกันทำไมเหลือแต่ที่แถวบ้านเราทำ ตรงนี้แล้วจะได้คิดครอบครอบใคร่ครวญจนกระทั่งอยู่ร่วมกับคนคนนี้ได้ยังไง
จากเรื่องราวที่รถปลดทุกข์ได้นำเสนอชีวิตผู้ถูกกล่าวหาและเอาความเชื่อมาทำร้ายด้วยคำว่าผีปอบเราได้เห็นผลกระทบกันอย่างชัดเจนเมื่อความเชื่อมีอยู่ทุกพื้นที่หากเรานำมาใช้ให้ถูกวิธีต่อไปนี้คงไม่มีใครถูกใส่ร้ายด้วยคำครหาที่ไร้มนุษยธรรมด้วยคำว่าผีปอบอีกต่อไป พัชรพล ลั่นทมเหลืองข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน